ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่บูธ Infoblox นะคะและข้างๆดิฉันค่ะก็คือคุณจักรพันธ์ Senior System Engineer นะคะวันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสอันดีเลยนะคะที่จะได้มาพูดคุยกันนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่คุณจักรพันธ์ก็ได้ขึ้นเสวนาในหัวข้อการจัดการภัยคุกคามด้วยระบบ DNS อยากให้คุณจักรพันธ์ค่ะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าระบบ DNS มีข้อดียังไงค่ะ
โอเค ผมอัปเดตอย่างนี้ครับ จริง ๆ DNS เนี่ยเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในมุมของการใช้งานอินเทอร์เน็ตละกันนะครับ เวลาเราเข้า Google เข้า Facebook เข้าเว็บอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เบราว์เซอร์มันไม่รู้หรอกว่ามันจะต้องไปที่ไหน
อืม
มันจะต้องมาถาม DNS ว่าเขาจะต้องไปยังไง
อา
นะครับ เส้นทางที่จะไปไปยังไงนะครับ
ค่ะ
มันเป็นจุดเริ่มต้นของการ access อินเทอร์เน็ต
อืม
นะครับ ในมุมของแฮกเกอร์เองเขาก็อาศัยช่องทางนี้ในการโจมตี ในการติดืต่อไปยังเครื่องแม่ข่ายเขา
อ ม อืม
นะครับ รวมไปถึงการขโมยข้อมูล
อืม
นะครับ เรื่องของการทำ Data Breach นะครับ เรื่องของการทำ Data Exfiltration เป็นจุดหนึ่งที่แฮกเกอร์อาศัยช่องโหว่นี้ในการโจมตี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ จริงๆ โปรโตคอลนี้ ไม่ค่อยมีคนให้ความสำคัญ
อืม
นะครับ และการนำข้อมูลออกในลักษณะนี้มันมีความเสี่ยงกับองค์กรมากๆนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว DNS ในองค์กรที่ทุกหลาย ๆ ที่ใช้จะเป็น Open Source
ค่ะ
นะครับ เป็นตัวฟรี เป็นไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ในมุมของInfoblox
ค่ะ
เนี่ยเรามองเราเล็งเห็นถึงเรื่องของ security visibility นะครับ
ค่ะ อืม
ทั้งสองส่วนเนี่ยต้องมาด้วยกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ availability การให้บริการต้องสามารถให้บริการได้นะครับ
อืม
ในมุมของ Infoblox เองเนี่ยเราทำเรื่องของ หลักๆ 3 อย่างนะครับ DNS DHCP IP Management แต่เราโฟกัสเรื่องของ DNS เป็นหลักใน
ค่ะ
5 ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับลูกค้าทุกรายนะครับ เดินเข้ามาหาเราที่บูธนะครับ เรายินดีทำ DNS assessment หรือที่เรียกว่าการทำ health check ว่า
ว้าว
คนในองค์กรเราเนี่ยมีการใช้งาน มีการวิ่งไปยังโดเมนที่ผิดปกติหรือเปล่า หรือโดเมนที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วเราจะทำ
โอ้โฮ
report สรุปให้หมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ
นะครับ อยู่ที่ลูกค้าครับ ในมุมของผม ผมพยายาม provide ในสิ่งที่ดีที่สุดให้
อืมค่ะและนอกจากนี้นะคะความพิเศษนะคะสำหรับงาน CDIC 2019 ในปีนี้ Infoblox นำอะไรมีอะไรมานำเสนอบ้างคะ
จริงๆเรายังทำเหมือนเดิมนะครับ DNS นะครับ DHCP แล้วก็ IP Management แต่สิ่งที่เราเสริมขึ้นมาคือเรามองเรื่องของ
ค่ะ
security
ค่ะ
นะครับ security เนี่ยหนีไม่พ้นยังไงก็ต้องเจอนะครับ
อืม
ในมุมของ security เนี่ย สิ่งที่เราให้เนี่ยเรา protect user ในองค์กรแล้ว
อืม
เรายังมีฟีเจอร์ที่สามารถ protect user นอกองค์กร แล้วก็สาขาต่างๆ
อ๋อ
เพราะสาขาต่างๆ เป็นจุดที่ลูกค้าหลายๆรายทำธุรกิจ
อืม
ยกตัวอย่างเช่น branch ต่างๆ ที่มีอยู่ไม่เกิน 20 ท่าน
ค่ะ
มุมจุดพวกนั้นคือจุดที่ลูกค้าหาเงิน
ค่ะ
นะครับ Security เป็นอะไรที่สำคัญ เราสามารถ scale out นะครับ DNS Security ออกไปให้กับลูกค้าทุกรายได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับ
ค่ะ
เรายินดีทำ DNS Assessment ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตรวจสุขภาพให้นะครับ
อืม ค่ะก็เป็นความพิเศษนะคะในงาน CDIC 2019 กับบูธ Infoblox วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณจักรพันธ์มากๆค่ะสวัสดีค่ะ